สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องเจลีน่าวันนี้นะคะเจลีน่านะคะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบอาการก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็น วันที่เขาอัปเดตกิจกรรมใหม่มาด้วยนะคะ ทุกคนดูซิว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยว่าจะมีอะไรใหม่มาบ้างนะคะ อัปเดตใหม่นะคะ บอร์ดกับดักเพชรและเกาะร้างโล่ซูเปอร์ค่ะทุกคนมาพร้อมกับ skill สุดแกร่งนอกจากนี้นะคะ ยังมีบอร์ด Limited Edition ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ การกลับมาครั้งนะคะของ 11 จี้เครื่องรางสุดยิ่งใหญ่นะคะอ๋อแล้วก็ เล่นและรับรางวัลเป็นดีเจและสร้างจังหวะดนตรีนะคะอ๋อ หากคุณได้จี้เครื่องราง Limited Edition ใหม่ คุณจะได้รับแสงเกียรติยศสุดแกร่ง นี่น่าจะเป็นออฟออกเกาะหรือเปล่า เป็นรูปออกเกาะแบบนี้ โอเค หุยจี้กลับมาเยอะแน่นอนค่ะ และนี่แบบ เกาะร้างโล่ซูเปอร์เหรอ โอ้เลิศนะ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ อัปเดตใหม่นี่คือเป็นบอร์ดกับดักเพชรนะคะ แล้วก็เกาะร้างโล่ซูเปอร์นะคะ oh my god Limited Edition บอร์ดกับดักเพชรนะคะ ดูซิ skill มีอะไรบ้าง เมื่อฉันตกแลนด์มาร์คของฉันนะคะ หรือก่อสร้างโอกาส 46% ติดตั้งกับดักสปริงนะคะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้าม เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะคะ โอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทาง และย้ายไปยังพื้นที่ว่างใกล้สุดภายในแถวนะคะ สูงสุด 2 ครั้งนะคะ แล้วก็โอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ฮะ 100% เลยเหรอ อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย oh my god อันนี้ฉันอึ้งมาก อันนี้ฉันอึ้งจริง อุ้ย 100% เลยอะ คือแบบสาบอะไรคือไม่ติดเลยเหรอ แบบสาบหุ่นไล่กาแบบเนี้ย อันนี้ล่ะ ทุก โอกาสการทอยเต๋าของฉัน โอกาส 31 ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุด 2 ขั้น โล่ซูเปอร์นะทุกคน ไม่ใช่โล่แบบสีฟ้าธรรมดานะ นี่เป็นโล่ซูเปอร์เลยนะทุกคน oh my god เมื่อไม่แสดงผลบวก 10 โอเค เมื่อฝ่ายตรงข้าม ย้ายทันที โอ้โห อุ้ย มีนิรเทศด้วยนะ แบบเป็นเกาะร้างโลกซูเปอร์อะ มันก็ ได้อยู่นะ แต่มันไม่มีคุมเต๋าให้อ่ะ ก็น่าสนใจนะทุกคน น่าสนใจ น่าสนใจ นี่ค่ะ นี่คือเอามาแลกใช่ไหม 5 อัน ต้องมี A นี่น่าจะเป็นกล่องซุปเปอร์แน่เลย หาได้จากกล่องสุ่มพรีเมียม กล่องซุปเปอร์พรีเมียม แล้วก็ตั๋วสุ่ม A บวก ตั๋วสุ่มวัตถุดิบอีเวนต์ A แล้วก็เพิ่ม rate แล้วก็ลูกบาศก์แบบเลือก โอเค น่าจะกล่องธรรมดาก็น่าจะได้นะ อีกครั้งกับ 11 จี้เครื่องรางสุดแกร่งสุดยิ่งใหญ่ Oh my god อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะ โอ้ อุ๊ย มีอะไรบ้างไปดูกันเลย นี่อะไรอ่ะ เมื่อทอยเต่าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 10% เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กาโอกาส 40% ป้องกันการของคุกของฝ่ายตรงข้ามและป้องกันการโจมตีและการดึง อันนี้เมล็ดต้องสาป อันนี้ไม่ค่อยโหดแล้วนะ มันจะมีอันที่โหดกว่านี้อีกนะทุกคน ที่มันเป็นไอ้เมล็ดต้องสาปเนี่ย แล้วทำไมมี2อันล่ะ อยู่ในนี้หรือเปล่า นี่ไง อันนี้ใช้กับแบมได้ หมัดเพชร โอเค หมวกหุ่นไล่กา อันนี้อ่ะ อยากได้อันนี้อ่ะ เอาไว้เล่นกับแบมบีน่านะทุกคน อันนี้เล่นกับแบมบีน่า เออ ไม่รู้มันจะโหดหรือเปล่า อันนี้มีนิรเทศนะคะ แล้วก็ป้องกันโจมตีทาสี อันนี้ก็เลิศนะ อันนี้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย แล้วก็สาบ อันนี้เกาะลอยฟ้านะคะทุกคน แบบ อันนี้เจเลยนะ แนะนำเลยนะ คือใครที่ยังไม่มีเกาะลอยฟ้า แล้วแบบอยากจะหาเกาะลอยฟ้าดีๆสักอันนะ อันนี้แนะนำได้นะ เออ อันนี้เจแนะนำนะ เกาะลอยฟ้ามรกตเนี่ย อ้าว ไม่ใช่อันนี้นี่ นี่มันไม่ใช่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายดิ <laughs> เลี่ยมาก โอ๊ย เราดูผิดอ่ะ ขอโทษนะ ถ้ามันเป็นแบบที่ว่ามันเป็นเกาะลอยฟ้าอะไรเพชรนั่นน่ะ อันนั้นดีนะ สาบไม่ค่อยติดเหมือนกันนะ กันดีมาก เอฟเฟกต์นั่นน่ะ อันนี้หมวกระเบิด อันนี้เจ๊ก็อยากได้นะ แต่อยากได้เป็นเวอร์ชัน dark อ่ะ อยากได้เยอะอยู่นะรอบเนี้ย เพชรเรามี 50,000 เนาะ เออ อยากจะสุ่มอ่ะ แต่เดี๋ยวคลิปสุ่มเดี๋ยวค่อยมาทำให้นะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาทำให้นะ เดี๋ยวขอเวลาเจไปตัดสินใจก่อน <laughs> อันนี้นะก็จะเป็นกิจกรรมที่ว่าแลกเปลี่ยนนะ ก็คือแบบอันเนี้ยมันจะได้มาจากลูกบาศก์สุ่มจังหวะดนตรีหรอ เอามาแลกเพชรนะทุกคน ได้สูงสุด 1,500 นะ ตอนนั้นที่เจอ่านหน้าเกมมาเมื่อกี้ อันนี้ก็แบบสติกเกอร์หายาก ทำไมมันจำกัด1อันเองอะ แรงมาก หนูนี่ก็มีภารกิจให้ทำด้วยนะ อุ้ยน่าทำเยอะมากเลยอะทุกคน โอ้ my god น่าทำเยอะนะน่ะ น่าทำเยอะอะ อันนี้น่าทำ มันเปอร์เซ็นต์เต็มเท่าไหร่อะไปดูก่อน อ๋อ มีอะไรมาใหม่บ้าง นี่ไง เพิ่มเรทนะทุกคนไม่เขียนว่าเพิ่มเรท เพิ่มเรท แต่ว่าถ้าไม่อยากเพิ่มเรทก็50ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเพิ่มเรท มีอะไรมาขายบ้าง นี่แพ็คสติกเกอร์นะ ใครสายเติมก็เติมได้เลยนะ 35 บาท ไอ้ลูกบาศก์อะไรอ่ะ ตัวสุ่มแปรรูปเหรอ อันนี้เอาไว้ทำเป็น limited นะ กล่องสุ่มแพลตินัม อันนี้ออฟเหรอ ออฟตัดกาเหรอ นี่ไม่มีอะไรอันนี้ก็แล้ว ว้าว มันน่าทำไหมเหรอ มันก็น่าทำอยู่นะ อันนี้แบบพื้นหลังสวยอะ สีทองเลยอะ โอกาส 60% ติดตั้งกับดักสปริงเมื่อฝ่ายตรงข้าม เมื่อถึงฝ่ายตรงข้าม 60% โอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็หนีไปช่องว่างๆข้างๆเนาะ โอกาส 100% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่มันเลิศเกินอะ การเปลี่ยนผลไล่กา เพิ่มค่าใช้จ่าย ขโมยหรือลดความสามารถทำลายลูกเต๋า เมื่อป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เอฟเฟกต์จะถูกยกเลิก กุหลาบนี้เลย อะไรมันก็ไม่ติดเลยเหรอ มันเกรียนมากอะ เกรียน เกรียน อันนี้ก็น่าทำเนาะ มีนิรเทศด้วยอะ เอาไปใช้ตัวอะไรได้บ้าง โอ้ แต่มันต้องมีคุมเต่านะ ถ้า จะเอามาใช้แทนหมวกก็ไม่ได้ หมวกคุมเต่าที่มันแบบ หมวกโล่ซูเปอร์อะ อันนั้นมันมีคุมเต่าไง แต่มันไม่มีนิรเทศ แต่ว่าไอเนี้ย ไอ้นี้มีนิรเทศให้ น่าสนใจนะทุกคน ไหนดูซิ ไปสุ่มดูดีกว่าไหม สุ่มดูดีกว่าเนาะ สุ่มสัก 100 <laughs> แล้วโทรศัพท์ก็ค้างมาก เพราะว่าอากาศร้อนมาก แล้ว iPhone ค้างมากตอนนี้ มันอยู่ในไหนนะ ตัวสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมบวก 1 ไอเทมอีเวนต์ ล้อบอร์ด 2% 2% ถ้าเป็นพรีเมียมแบบซูเปอร์ก็ 4 เรทมารอบที่แล้วไหม ไม่มีโอกาสสุ่มได้ A บวกด้วยอะ แรงอะ แรงมาก ไหนลองไปดูกล่องดองซิ เออ เรามีกล่องดองอยู่ มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ค้างมาก Oh my god โอ๊ย Oh my god Oh my god Oh my god ได้อยู่นะ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงพัดลมขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ร้อนไม่ไหวละ อุ้ย วัตถุดิบเมื่อกี้ออกด้วยนะ ของฟรี ออกละ โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปสุ่มอะ เดี๋ยวเจจะมาสุ่มนะ เพราะว่า มันมีอันที่อยากได้อยู่นะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจจะมาทำคลิปสุ่มนะคะ